พี่น้อง ป้าสามมนแล้วไปเก็บอันนี้มาใส่พี่น้องเมืองเนาะ <laughs> เก็บที่แถวเงี้ยนเพิ่นเอามาล้างให้กรองน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำแร่เด้อนี่เด้อ
เอออยากกินน้ำแร่เขายังมาเอาอยู่นี่ เป็นน้ำดื่มแร่ธาตุบริสุทธิ์เด้
ว่าจะเปลี่ยนน้ำทาง น้ำมันบ่สะอาดมันคือตัวนั้น
อันนี้มันบ่หัวบ่เนี่ยมันมีถังหัวน้ำเด้ เจ้าก็ออกมาถังนี้มันหัวบ่เนี่ย
บ่หัวบ่หัว
เจ้าเบิ่งและติ ฝามันคือพองแบบนี้เนาะพี่น้อง กระแทกยังแห้งบ่ เบิ่งเงินเหรียญมันเตรียมไว้เลยเด้ หยอดจะไม่เงิน หยอดเหรียญ5เข้าไป เตรียมไว้ ช่วงใกล้เตรียมเฮ็ดจอดๆเรา เอ้ยมันสำบายเดี๋ยวเขาเลยมักว่าเอาแต่ยี่นี่ มันเป็นบ้านเช่าเก่าข่อยเคยอยู่ก็เคยเอาไหมพี่น้องขึ้นพ่อเขาเลยมา
เว้าเพื่อ
โอ้ ถ้าเก่าข่อยมากของมันประมาณบ่เกิน20 บาท ไม่สาวมันเรามาจัดเต็มเลย เปลี่ยนเป็นสีแล้วไป
แล้วก็ตั้งไว้
เอาสีน้องไปได้ดอกพี่น้อง ไป เดี๋ยวพอเดี๋ยวลงไปอยู่ขึ้นรถกัน เดี๋ยวที่มันถึงว่าเจ้า หมดประมาณจักบาทแม่ เจ้าคือว่าเจ้าหยอดไป
30-40 บาท
30-40 แต่ก็ได้หลายอยู่เนาะ
ถังหนึ่งก็ 15 บาท สองถังก็ 30 เอาละกันคนละบาท คนละบาท
เออ แต่ได้กินน้ำแร่นะ พี่น้อง ได้หลายเติบ คือสิบ่เหี่ยใส่รถหรอกเนาะ ปิดฝาแน่นดีหมดแล้วเนาะ เต็มแล้ว นั่นเด้ 4 บาทสิพอดีเด้เนาะ 4 บาทสิพอดีบ่พี่น้อง
อยู่หั่นแหละ อันนั้นก็ได้
ผมหวังว่าไม่รั่วเนาะ
มันสิรั่วได้ ได้บ่ น้ำถังใส่ประจำอยู่ เอามาปิดอันนี้ไว้ให้เขา ปิดไว้ สะบงัดคอมันตายเนี่ยเนาะ ดีจ้า สบายดีเด้อพี่น้อง หนาวอีกแล้วมื้อนี้ กลางเว็นบ่หนาว มาหนาวช่วงแลงอีกแล้ว ข้อยละบ่มีฟืนดังไฟเนาะ ข้อยอยากได้ฟืนพ่นใหญ่ๆ มาดังไฟผิงยามแลง บรรยากาศดีดีพี่น้อง หน้าบ้านข้อยนะ มืดตื้อๆ มืดแต่หน้าบ้านข้อยนี่ล่ะ ทางภูเขาไฟโซลาร์เซลล์ก็หุงเบิดทีบพี่น้อง โอ้ย หนาว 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 หนาวหนาวก็มาตอบคอมเมนต์แบบนี้ก็ได้ ตอบคอมเมนต์คนที่เว้าให้มานาน้อยปัญญาอ่อนตามเคยพี่น้อง ลูกมึงน่ะปัญญาอ่อน เพิ่นเว้า ก็ปัญญาอ่อน เด็กน้อยมันยังเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาไผสิปัญญาแก่คือผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็ปัญญาแก่ เว้าซะเด็กน้อยบ่คิด บ่คิดบ่เคียง สักแต่จะเว้า สักแต่จะเว้า <coughs> กับอันเรื่องอันที่ว่า พูดกรอกหูเด็ก พูดกรอกหูเด็กเช้าไป อิหยังก็เป็นพ่อแม่ที่รักลูกมาก เพิ่นเว้าใส่ข่อยได้พี่น้องค่ะ เว้ามาแบบ เว้ามาได้มาหมาเนาะ ก็ฮักหั้นแหละเนาะ ถึงสิเว้าประชดก็ฮักหั้นแหละเนาะ บ่ฮักสิเลี้ยงซะบ่ลูก แต่ขนาดหมาก็ยังเลี้ยง ก็เบิ่งแหน่บักแดงน้อยเท่าใดปีก็ยังเลี้ยงมัน บ่เคยปะเคยปล่อย บ่เคยถิ่มลูก บักแดงน้อยก็ลูกชาย มานาแฮ่งลูกข่อยเนาะ ออกจากท้องข่อย มานาแฮ่งออกจากท้องข่อย ตัวสายเลือดเชื้อไขข่อย ก็ฮักลูกหั้นแหละ บ่ฮักลูกเพิ่นสิไปฮักหมาตัวใดซะ ฮักหมาบักแดงน้อย ก็มีเท่านี้ สิเว้าแนวใดซะ พูดกรอกหูลูกทุกวันว่าซั่นเหรอ แล้วคนที่ด่าข่อยหั้นเด้ซะ บ่ มันด่านะพ่อแม่มันหรือญาติพี่น้องมันบ่ได้ยินบ่ เวลามันอยู่ในเฮือนบ่ว่าดอก ซุมที่อยู่ ซุมที่ด่าข่อยนะ จับกลุ่มด่าข่อยบ่ว่าดอก มันอยู่ในบ้านมันหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่มันน่ะ เออ บ่มีเพื่อนบ่มีฝูงบ่ บ่มีพ่อมีแม่บ่ หรือบ่มีลูกเต้ามันอยู่นำบ่ มีแต่คำบ่ดี ล้วนแต่คำที่สิ่งอะไรที่มันไม่ดีเลยแหละ มีเบิด แต่กี้เขาก็บ่ได้ด่าหยาบปานนี้ดอกพี่น้อง เว้าพื้นแต่กี้พู้น สมัยตั้งแต่เฮ็ดยูทูบแรกๆ ยังบ่ทันฮู้เลยว่าติ่งหีติ่งแตกหั้นนะ มันเป็นแนวใด ยังบ่ฮู้เลยนะ มาเฮ็ดยูทูบนี่แหละ ติ่งนั่นติ่งนี่ ติ่งนี่ติ่งนั่นก็เลยเป็นไปนำ งุ่มเบิ่งของเจ้าของ เอ้า กูคือบ่ได้มีติ่งอะนะพี่น้อง บ่คิดไปแบบนั้นได้บัดนี้ค่ะ กรอกหูลูก ด่าหยาบคายทุกมื้อทุกวัน ไปเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ลูกเขาก็คงสิเข้าใจอยู่ดอก บัดเขาเติบโตมา บ่ว่าดอกเขาสิเข้าข้างคนอื่น ที่แม่เขาเป็นทุกวันนี้ก็เพราะเขาปกป้องโตเขาเอง บางคนก็ว่าถ้าบ่อยากให้คนด่าก็อย่าเอาลูกออกโซเชียล มันก็เป็นไปบ่ได้ดอก มันเป็นไปไม่ได้ สิบ่ให้เอาลูกออกโซเชียลนะ แม่นบ่ มันเป็นไปบ่ได้เด้อ เฮาเฮ็ดคลิปมาตั้งแต่ตั้งครรภ์น้องมะนาวตั้งแต่แรก ผู้ใดมักเบิ่งก็เบิ่ง บ่มักเบิ่งก็ไป บ่ได้ว่ากัน กับยอดวิวนี่คือกัน คนติดตามเป็นแสน ดูที่ทุกวันนี้ยอดวิวหายหมดแล้ว ไม่มีคนดูเลย ก็มีหั้นแหละเนาะ บ่มีคนเบิ่ง เฮาสิเฮ็ด มาสร้างว่าแท้ ก็มีหั้นแหละคนเบิ่ง <coughs> ถ้าคนเบิ่งสองคนสามคนก็ไผสิเฮ็ดเนาะ มันบ่มีประโยชน์ ก็เฮ็ดไป เฮ็ดได้บ่ได้ก็เฮ็ด เคยเฮ็ด แม่นยูทูบบ่จ่ายเงินก็เฮ็ดไปนะพี่น้อง ถ้าตราบใดยังมีคนเบิ่งอยู่ ก็สิเฮ็ดไปนั่นแหละ ข้อยกับผัวข้อยก็สิได้แยกย้าย ทำมาหากินซ่อยกันเลี้ยงลูก แค่นั้นน่ะตั๊ว มันสิปล่อยให้กันตายมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะคนเฮา ถึงเวลาแล้ว ถึงจุดจบแล้วอะ ยูทูบมันไปบ่ได้แล้ว มันไปบ่รอดแล้ว แม่นบ่ เฮาก็ต้องแยกย้ายบัดนี้ ผัวไปทาง เมียไปทาง หาเงินซ่อยกันบัดนี้ แล้วตอนนั้นข้อยก็อาจสิเมือกลับลาว ไปทำมาหากินอยู่บ้านข้อย มีหยังข้อยก็ขายที่ประเทศไทย อันใดพอสิได้เงินก้อน ไปสร้างสาชีวิตเจ้าของ เนาะ เข้าใจเนาะพี่น้อง